ชีวิตเราเนี่ย มีสองอย่าง คือความสุขกับความทุกข์ อันนี้เป็นสัจธรรมนะคือของจริงคือมีความสุขกับความทุกข์ถ้าไม่สุขเดี๋ยวมันก็ทุกข์ถ้าไม่ทุกข์ก็สุขเป็นอย่างนี้แหละ มันมีความเปลี่ยนแปลงที่ไม่คงที่ คนที่เข้าใจสัจธรรมข้อนี้ ชีวิตจะมีความสุขจะไม่มีทุกข์เลย เวลาเศรษฐกิจดีบูมโอ้เราก็ชอบใจภูมิใจลงทุนกันยกใหญ่เลย ไม่รู้สัจธรรมที่ว่าทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลง พอเศรษฐกิจตกต่ำ โอ้จิตใจตกวูบเลย เป็นโรคจิตโรคประสาท ฆ่าตัวตายตั้งหลักไม่ได้เพราะไม่เข้าใจสัจธรรมที่ว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลง มีใครไหมที่มีความสุขอยู่ตลอดชีวิตโดยไม่มีความทุกข์เลยไม่มีหรอก และมีใครไหมที่มีความทุกข์ตลอดชีวิตไม่มีความสุขเลยไม่มีหรอก ทุกอย่างเมื่อเกิดความสุขแล้วเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เมื่อเกิดความทุกข์แล้วมันก็จะผ่านไป มันเปลี่ยนแปลงอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นพวกเราถ้าเกิดความสุขขึ้นมาเนี่ยให้เรารับรู้ไว้ว่า ความสุขนี้ก็ไม่เที่ยงหรอกเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอย่าประมาท แล้วก็อย่าหลงละเลยจนกระทั่งลืมเนื้อลืมตัวเตรียมตัวเตรียมใจว่าต่อไปเนี่ยอาจจะมีความทุกข์ก็ได้ ไอเนี่ยตั้งหลักเลย เวลาใจมีความทุกข์ปั๊บ อ๋อทุกข์นี่อยู่ไม่นานหรอก เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวมันก็ผ่านไป แล้วก็จะกลายเป็นมีความสุขถ้าคนเข้าใจสัจธรรมข้อนี้คือความเปลี่ยนแปลงเนี่ย ชีวิตเนี่ยจะไม่เศร้าหมองนะ จะยอมรับได้ทั้งความสุขและความทุกข์อันนี้เป็นสัจธรรม พวกนี้ก็คิดว่าเนี่ยเราต้องเป็นทุกข์ตลอดชีวิตแล้วล่ะชีวิตเราแย่เลย จนป่านนี้เนี่ยสิ่งนั้นมันก็หายไปแล้วมันก็กลายเป็นความสุขได้ อันนี้คือความเปลี่ยนแปลง วิธีการจะรู้ทันก็คืออาศัยสติอย่างตอนเนี้ย บางท่านอาจจะมีความสุข ลองมีสติดูสิ ความสุขนี่มันเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวก็เปลี่ยนเป็นความเบื่อความเซ็ง นี่บางคนกำลังเซ็งอยู่เนี่ยดูนะ มีสติรู้เลยอ๋อนี่กำลังเบื่อกำลังเซ็ง เดี๋ยวมันก็เปลี่ยนแปลงเดี๋ยวมันก็หายไป ไม่มีสิ่งไหนคงที่ อย่างเช่นว่า เราชอบอาหารที่อร่อยที่สุด สมมุติว่า ชอบส้มตำ ถ้าลองกินนะเช้าส้มตำ เย็นตำส้ม กินทุกวันเนี่ยเบื่อไหม ของที่ว่าเราอร่อยนะลองกินทุกวันนะเดี๋ยวก็เบื่อ เพราะฉะนั้นอย่าปักใจว่านี่ละ อันนี้ละ แน่นอนที่สุดเลยสิ่งที่แน่นอนไม่มีนะ คำว่าถาวรเนี่ย มันถาวรจริงไหม ไม่มีทุกอย่างมีแต่การเปลี่ยนแปลง อันนี้เป็นสัจธรรมเพราะฉะนั้นเวลาเกิดความโลภความอยากได้อะไรขึ้นมาเนี่ยให้มีสติรู้ทัน อย่าเพิ่งทำตามอย่าเพิ่งปักใจเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนแปลงไป เมื่อเวลาเกิดความโกรธเกิดความไม่พอใจให้มีสติรู้ไว้ เดี๋ยวมันก็เปลี่ยนแปลงอย่าเพิ่งรีบทำตามความโกรธ ความโลภความโกรธเนี่ยเราห้ามไม่ได้หรอก แต่เราสามารถเอาชนะได้ ด้วยการมีสติรู้ทันและไม่ทำตาม ที่เวลาเราโกรธใครสักคนหนึ่งเนี่ยทำงานอยู่ด้วยกันเนี่ยบางทีมันหงุดหงิดมันโกรธ เมื่อโกรธให้มีสติรู้ว่าอ๋อนี่โกรธแล้ว อย่าเพิ่งทำตามนะอย่าเพิ่งไปพูดอย่าเพิ่งไปทำเขา ถ้าพูดไปเนี่ยเหตุผลก็ไม่ดีทำไปก็เราจะมาเสียใจทีหลังว่าโอ้เราไม่น่าทำอย่างนี้เลย เราไม่น่าพูดอย่างนี้เลย มีหลายคนเนี่ย รู้สึกว่า เป็นทุกข์มาก กับคำพูดบางคำ เราไม่น่าพูดไปแล้วมันแก้ไขไม่ได้ บางคนต้องติดคุกติดตารางโอ้ไม่น่าทำอย่างนี้ไปเลย เสียอนาคตไปเลยมีเยอะเลย แต่สมัยเนี้ยเราไม่มีสติเวลาโกรธปั๊บต้องรีบไปต่อว่าต้องรีบไปด่าเดี๋ยวมันจะหายซะก่อน แล้วผลออกมาเป็นไงโอ้เราไม่น่าเลย อย่าเพิ่งตั้งสติให้ได้เห็นความโกรธ เวลาเกิดความโกรธอย่าไปดูคู่อริอย่าไปดูคนอื่นดูที่ใจเรา และมันจะหายไว ถ้าไปดูคนอื่นแล้วก็มันจะปรุงแต่งให้โกรธหนักยิ่งขึ้น ต้องมีสติ รู้ทัน และสติเนี่ยมันจะหาความโกรธไปคนละครึ่ง สติเอามา50ความโกรธเอาไป50ถ้าสติมากยิ่งขึ้นนี่มันจะหายไปเลยนะ ไอเนี่ยเป็นการเอาชนะใจตัวเอง เกิดความอยากได้อะไรขึ้นมาเนี่ยอย่าเพิ่งซื้อมือถือรุ่นใหม่รถรุ่นใหม่อย่าเพิ่งซื้อ มีสติรู้ทันเดี๋ยวมันก็เบื่อแล้วเดี๋ยวมันก็หายไป เอาชนะใจตัวเองได้แล้ว เวลาเกิดความไม่พอใจมีสติรู้ทัน แล้วสิ่งนั้นก็จะหายไปอย่าเพิ่งทำตามนี่เป็นการเอาชนะตัวเอง การเอาชนะตัวเองด้วยสติเนี่ย ประเสริฐกว่าการเอาชนะศัตรูด้วยซ้ำไป พุทธองค์บอกว่า ชนะอื่นหมื่นแสน ที่เป็นคู่อริเป็นศัตรูเราเนี่ยยังไม่ประเสริฐเท่ากับเอาชนะตัวเราเอง เอาชนะตัวเราเองคือเอาชนะใจเรา โดยการรู้แต่ไม่ทำตามนี่ชนะแล้ว และผลคือเราจะมีความสุขนะ ทุกข์ก็จะไม่เกิดขึ้นเอาชนะใจเราเอง อันนี้ถือว่ามาแบ่งปันกัน อย่างเช่นพวกเรานี่อยู่ในวัยที่กำลังทำงาน การทำงานก็คือการมีชีวิตอยู่กับเรา ถ้าคนไม่มีงานทำไม่ทำงานแต่เราไม่มีชีวิตแล้ว ผมจะรวมว่าการทำงานกับการมีชีวิตเนี่ย คือส่วนเดียวกัน ทุกคนต้องทำงาน จะทำงานอย่างไรให้มีความสุข จะใช้ชีวิตอยู่อย่างไรให้มีความสุข อันนี้สำคัญมาก ถ้าจะทำงานให้มีความสุข ก็ต้องรักในงานที่เราทำนะ อะไรก็ตามถ้าเราไม่รักเนี่ยยังไงก็ไม่มีความสุข ความขยันความกระตือรือร้นจะไม่เกิดขึ้นเลย ต้องรักงานที่เราทำ รักสิ่งที่เราทำ เขาจึงบอกเป็นคำพูดเก๋ๆว่า ถ้าเราหางานที่เรารักไม่ได้ จงรักงานที่เราทำเถิด หางานที่เราชอบไม่ได้จงชอบงานที่เราทำเถิด หาคนที่เราชอบไม่ได้จงชอบคนที่อยู่ใกล้ตัวเรา มันเป็นการปรับใจเราให้ยอมรับให้รัก อะไรก็ตามที่เรารักเนี่ยเราจะขยันไปหาเห็นไหมเรารักสาวคนใดคนหนึ่งก็ตามเนี่ยโอ้จะไปหาเช้าหาเย็นเลยนะ ไม่เห็นหน้าเห็นผ้าตากไว้ก็ยังดีทำไมเราจึงขยันได้ แต่ถ้าเรารักงานรักชีวิตเราแบบนั้นแล้วก็เราจะกระตือรือร้นจะขยัน เราจะรักได้ยังไง เมื่อเราจะให้เกิดความรักในจิตใจนั้นต้องดูว่างานเนี่ย มันมีประโยชน์กับเราแค่ไหนมีคุณค่ามากน้อยแค่ไหน มันพัฒนาชีวิตเราหรือเปล่า ถ้าเป็นงานที่พัฒนาชีวิตเราก็ทำไปเถอะ เป็นงานที่มีประโยชน์มีคุณค่าทำไปเถอะ อย่างน้อยงานที่เราทำเนี่ยก็เป็นงานสุจริต ไม่ผิดกฎหมาย ไม่ได้เบียดเบียนใคร ก็ถือว่าใช้ได้แล้วมีประโยชน์แล้ว รักงานที่เราทำนะเราจะกระตือรือร้นที่จะทำมันก็จะมีความขยัน ก็จะมีความสุขกับการทำงาน แต่สิ่งหนึ่งก็คือ รายได้ต่างๆบางทีเราท้อแท้หมดกำลังใจ รายได้มันน้อยตำแหน่งมันน้อยค่าของคนเนี่ยไม่ใช่รายได้ ไม่ใช่ตำแหน่ง ค่าของคนเนี่ยอยู่ที่งานที่เราทำว่าเราทำเรียบร้อยแค่ไหน เขาจึงวัดค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน ไม่ใช่ตำแหน่งไม่ใช่เงินเดือน เราจะมีกำลังใจทำงานได้นั้นจะต้องมีเงิน เราได้เงินเดือนมาแล้ว ถ้าเราไม่มีเงินเก็บไว้เลยเนี่ยบางทีมันท้อแท้นะ เงิน มันจะหายไปได้ยังไง ถ้าเรารู้จักที่จะควบคุมแล้วก็ใช้จ่าย เขาจะบอกว่าขอให้เรา มีเกินใช้ อย่าให้ใช้เกินมี ถ้ามีเกินใช้นี่เงินมาเหลือเยอะถ้าใช้เกินมีนี่ไม่พอใช้ รายได้ไม่สำคัญเท่ากับรายเหลือ ถ้ามีรายได้มากใช้มากมันก็หมด ถ้ามีรายได้มากใช้น้อยมันก็เหลือ สำคัญที่รายจ่าย แล้วรายจ่ายมันจะหายไปจากไหน จากการเที่ยวการดื่มสุรากินยาเสพติดสิ่งเสพติด และเล่นการพนัน อันนี้คือโจรปล้นทรัพย์ เท่าไหร่ก็ไม่พอ การพนันสิ่งเสพติด การเที่ยวเตะเฮฮาเนี่ย มันหมดไปเลยนะ แล้วเราเงินหมดแล้วก็ท้อแท้หมดกำลังใจไม่อยากทำงาน นั่นระวังให้ดีอย่าให้พวกนี้มาปล้นเงินจากตัวเราไป ต้องรู้จักควบคุม ถ้ารายได้ไม่เพียงพอ ก็ ทำรายได้พิเศษหารายได้พิเศษนะ ทำงานนอกเวลานี่ก็เป็นการเพิ่มรายได้ รู้จักหาต้องรู้จักเก็บรักษา เหมือนตะเกียบคู่หนึ่งอะ ตะเกียบอันเดียวเนี่ย ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรถ้าสองอันคู่แล้วก็จะมีประโยชน์มากมันหนีบได้กินได้ อีกด้านหนึ่งก็หมายถึงว่าการหา อีกด้านหนึ่งคือการใช้จ่ายต้องสมดุลกัน เหมือนตะเกียบหนึ่งคู่ อันนี้แหละพอมีเงินเหลือแล้วจะมีกำลังใจ สำคัญนะรายได้รายจ่ายต้องให้พอดีสมควร อีกอันหนึ่งก็คือ การใช้ชีวิต มันก็ย่อมมีอุปสรรค ไหนใครใช้ชีวิตแบบไม่มีอุปสรรคเลยไม่มีความทุกข์เลยไม่มีความลำบากเลย การทำงานก็ต้องมีอุปสรรค มีความลำบากเป็นเรื่องธรรมดา เพราะฉะนั้นเราอย่าท้อแท้ใจ ความลำบากหรืออุปสรรคจากการทำงานเนี่ย มันเป็นการกระตุ้นให้เรากระตือรือร้น เมื่อเกิดความทุกข์ยากลำบากในการทำงานในการใช้ชีวิต อย่าท้อแท้ใจ เมื่อเกิดการท้อแท้ ก็เปลี่ยนเป็นการท้าทายความสามารถเลย อุปสรรคหรือความลำบากเนี่ยมันท้าทายความสามารถ เราจะชนะได้ไหม มันเป็นการช่วยเรากระตือรือร้นนะ กระตือรือร้นที่จะฝ่าฟันอุปสรรคไป อุปสรรคก็ดี ทำให้เรามีประสบการณ์ ทำให้เรามีความรู้มากยิ่งขึ้น ทำให้เรามีความเข้มแข็งอดทน สิ่งหนึ่งในการใช้ชีวิต ที่เป็นอุปสรรคใหญ่ก็คือที่ใจเราละ ถ้าใจเราท้อแท้แล้วก็รับรองชีวิตเราเนี่ยจะอับเฉาเลยจะไม่มีชีวาเลย ชีวิตที่ไม่มีชีวาเนี่ยมันเซ็ง เพราะฉะนั้นเปลี่ยนท้าทายอุปสรรค ไม่ท้อแท้ ท้าทายความสามารถชีวิตจะมีชีวาชีวาคือความสุขความกระตือรือร้น ชีวิตนี้ใครก็มีได้แต่ชีวาเนี่ย แต่ละคนจะต้องหาเอง ความกระตือรือร้น ความสุขเนี่ย แล้วเวลาเจออุปสรรคแล้วท้าทายทำไม่ได้ ฝ่าฟันไป ชีวิตจะมีชีวามันจะมีความสุข สังเกตดูนะ คนที่ ใช้ชีวิตแบบไม่ลำบากเลยเนี่ย เขาจะเอาตัวไม่รอดเพราะไม่มีประสบการณ์จึงอ่อนแอ นั้นชีวิตที่มีความลำบาก แต่เราไม่ท้อแท้ความลำบากฝ่าฟันไปเนี่ย จะเป็นชีวิตที่แข็งแกร่ง ไม่อย่างกับเหล็ก ที่ผ่านไฟไปแล้ว มันกลายเป็นเหล็กกล้าได้ฉันใด คนที่มีความเข้มแข็ง เมื่อเจอความลำบากและก็ฝ่าฟันไปได้ จะทำให้คนนั้นเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นก็ฉันนั้น ดังนั้นเวลาเจออุปสรรคอย่าท้อแท้ อุปสรรคในการใช้ชีวิตในการทำงานอย่าท้อแท้จงฝ่าฟันไป สร้างนิสัยที่จะกระตือรือร้นโดยการท้าทาย สร้างนิสัยที่จะท้าทายมัน กระตือรือร้นและต่อไปชีวิตเนี่ยจะดีขึ้นรุ่งโรจน์รุ่งเรืองขึ้น มีหลายคนที่ ชีวิตประสบผลสำเร็จเพราะเขาเจออุปสรรคแล้วก็ไม่ท้อแท้ ฝ่าฟันไป เดี๋ยวมันก็ผ่านไป นำพาชีวิตเราเนี่ยสู่ผลสำเร็จได้ง่ายๆอันเนี้ยถือว่าสำคัญมาก แล้วการทำงานด้วยกันเนี่ย จะให้มีความสุขนั้น เราต้องเข้าใจกัน การมีสติดูตัวเราเสมอๆเนี่ยทำให้เราเข้าใจคนอื่น เข้าใจคนอื่นเข้าใจตัวเรา อย่าให้เขาทำให้ได้ใจเราเสมอไปไม่ได้หรอก ต้องเข้าใจตัวเขาด้วย โดยเฉพาะเรื่องน้ำใจ เรื่องความเอื้อเฟื้อ เป็นคนที่ชอบให้เวลา ให้โอกาส ให้ทอฟฟี่1 เม็ด กับเพื่อนของเราเนี่ยก็เท่ากับเรามีน้ำใจแล้วนะ บางทีเครียดกับงานเนี่ยไม่เท่าไหร่นะแต่เครียดกับเพื่อนร่วมงานเนี่ยบางทีมันหนักกว่า วิธีการลดความเครียดกับเพื่อนร่วมงานคือต้องเข้าใจเขา เข้าใจเขาแม้เขาไม่เข้าใจเรา รู้จักให้ จิตที่คิดจะให้ กับจิตที่คิดอยากจะได้เนี่ยต่างกันไหม จิตคิดจะให้ดีไหม เราเคยให้ของใครไหมเราอยากให้อะไรใครสักอย่างเนี่ยโอ้จิตเราดีมาก จิตจะกระตือรือร้น แต่จิตคิดอยากจะได้ของเขาเนี่ย มันลุกลี้ลุกลนนะ ดังนั้นคนที่ให้เนี่ยจึงมีความ กว่าคนที่อยากได้ ใครก็ตามที่ประสบผลสำเร็จในชีวิต ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน ก็อย่ามัวรอช้า รีบที่จะแสดงความยินดี ด้วยความจริงใจ เราก็มีความสุขเพื่อนก็มีความสุข เพียงแต่พูดคุยว่าอ๋อ ดีแล้วเหมาะสมแล้วที่คุณได้รางวัล เหมาะสมแล้วที่คุณประสบผลสำเร็จเพราะชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยคุณลำบากมามาก เหมาะแล้วเห็นไหม แสดงความยินดีแล้วก็ให้กำลังใจด้วยเราก็ใจดีเพื่อนก็ใจดี อันนี้ถือว่าเป็นน้ำใจ เราเคยไหมมีคุณพ่อคุณแม่หรือ ปู่ย่าตายายเราเนี่ยเวลาท่านไปวัดท่านกลับมาเนี่ยมีคนบอกว่า อนุโมทนานะอนุโมทนาเห็นไหม คำว่าอนุโมทนาเนี่ยคือการแสดงความยินดี คนที่อนุโมทนาโดยที่ไม่ได้ไปวัดเลยเนี่ยก็ได้บุญ คนที่ไปวัดก็ได้บุญแต่เราอนุโมทนาเราก็ได้บุญเห็นไหมโดยที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยเพียงแต่ แสดงความยินดีด้วยความจริงใจเราก็ได้บุญ ประเพณีส่วนนี้ไม่อยากให้มันหายไป เวลาใครประสบผลสำเร็จก็แสดงความยินดี ด้วยความจริงใจ แล้วก็พลอยดีไปด้วย อันเนี้ยเป็นเรื่องราวของสิ่งที่จะนำเสนอที่ว่าเป็นธรรมะก็ได้เป็นคุณธรรมประจำใจคุณธรรมแปลว่าอะไรคือคุณงามความดี มีอยู่ในใจใครใจนั้นก็จะมีความสุข ความสุขหาได้ง่ายๆโดยการ แสดงความยินดี มันตรงข้ามกับอิจฉาริษยาถ้าคนแสดงความยินดีไม่ได้แสดงว่าอิจฉาริษยา อิจฉาริษยาเนี่ยจะมีความสุขไหม คนคิดอิจฉาตาร้อนนอนไม่หลับ ไม่มีความสุขถ้าคนที่แสดงความยินดีจะมีความสุข จะว่าไปแล้วคือธรรมะในจิตใจเราเองคุณธรรม ธรรมะนี่ไม่ใช่เรื่องเมื่อ 2,500 ปีนะไม่ใช่นะเป็นเรื่องชีวิตในปัจจุบัน ธรรมะสอนให้เรารู้จักคิดเป็นเหตุเป็นผล ธรรมะสอนให้เราไม่ประมาท ธรรมะสอนวิธีการแก้ปัญหาชีวิต เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเราเลย วิธีการเข้าหาธรรมะเนี่ยมีหลายอย่าง การได้ยินได้ฟังอย่างวันเนี้ย เราได้ยินได้ฟังเนี่ยถือว่าเป็นธรรมะก็ได้การได้ยินได้ฟังการเอาไปขบคิด และการลงมือปฏิบัติ อันนี้คือธรรมะทั้งนั้นเลย